สวัสดีเช้าวันพ่อแห่งชาติค่ะ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าค่ะพี่น้องขา มาร่วมกิจกรรมใส่บาตรวันพ่อแห่งชาติค่ะ จัดที่บ้านเอื้ออาทรต้นธงชัยค่ะพี่น้องขา ได้ยินพ่อหลวงเพิ่นประกาศมื้อวานนี่ค่ะ เพิ่นบอกว่ากิจกรรมจะเริ่มตอน 7:30 เพิ่นว่า หวานก็ฟ้าวว่าซั่นพี่น้องเอ๋ย ย้านบ่ทัน ฟ้าวตื่นขึ้นมาพี่น้องคะ แต่แท้จริงแล้วมาเช้ากว่าหมู่ค่ะ มานั่งท่าหมู่โดนเติบเนาะค่ะ กว่าเพิ่นสิทยอยๆกันมาค่ะพี่น้องคะ เว้าแล้วก็เห็นเพิ่นบอกว่ามีของกินบริการอยู่ด้านหลัง เพิ่นว่าลุกไปสำรวจก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นมีหยังให้กินฟรีแหน่ ตอนนี้บ่ทันถึงเวลาใส่บาตรค่ะ เพิ่นให้พระฉันข้าวก่อนนะคะ เบิ่งพี่น้องขนาดมาคนเดียวบ่มีหมู่นะคะพี่น้องยังสวดลวดขนาดนี้ ลุกไปหาสำรวจของกินก็ยังว่า <laughs> มันซอยเหลือบ่ได้ค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนี่ค่ะ เห็นหม้อบักใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า เห็นเพิ่นประกาศบอกว่ามีข้าวต้มกับแกงเขียวหวาน อันนี้กาแฟค่ะ กาแฟเย็นกาแฟฟรีนะคะ
จะได้ มาอยู่ในประลำผางเต็นท์นะครับซึ่งวันนี้
นี่ข้าวต้มหม้อใหญ่ๆค่ะจัดมาจักถ้วยเบิ่งกันดู
ทางท่านประธาน
นั่งท่านี่มันหิวค่ะพี่น้องต้องกินท่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
ชุมชน คณะกรรมการนะครับอสมนะครับ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องเป็นเรื่องธรรมดา
ก็ได้ร่วมกันนะครับ
ป๊าด เพิ่นตักให้แบบจักลูกชิ้นจักหมู
ซึ่ง นะครับเนาะ
จุๆเลยพี่น้องขา
ก็ ถ้าใครมี
ขอบคุณค่ะเอามาโซ้ยกันก่อนจ้า
อาจจะตุปัจจัยก็เอามานะครับบอกครับข้าวหนมเส้นก็ดีของหวานก็ดี เดินมาทางด้านหลังนะครับเดินมาเตอะ
หลังจากอิ่มแล้วค่ะบัดนี้ป๊าด กลับมานั่งที่เก่าพี่น้องขา เพิ่นเริ่มมาเต็มแล้วจ้ะ ตอนนี้ <coughs> โอ๊ย ฟ้าวหลายจนลืมเอายาแก้ไอมานำก็ยังว่าเสียงพอแก๊บๆนี่พี่น้องขา ไคแหน่นะว่าหั้นบ่กินกาแฟฟรีก็ยังว่า
อีกสักครู่นะครับหลังจากพระสงฆ์ท่าน
บ่ซั้นสิไอหนักกว่านี้อยู่
แนะนำผู้ร่วมทำบุญในวันนี้นะครับก็มีท่านสรชาติพนันชัยนะครับ
ตอนนี้ก็นั่งรอเตรียมความพร้อมไปพลางๆก่อนนะคะพี่น้องขา
มาร่วมทำบุญ
รอเตรียมความพร้อมก่อนจ้า
100 บาท คุณอนบทัวละมูลนะครับ200 บาทนางสาวชีวรัตน์มงคล300 บาท
ด้านพิธีกรรมเพิ่นก็สิเริ่มจากการ
นางกนกออน นาคสุข 100 บาทนะครับ
จุดเทียน
คร
ไหว้พู ระแล้วก็อาราธนาศีลรับศีลรับพรน่ะค่ะ รับศีลรับพรแล้วเพิ่นก็ถวายของ พอถวายของแล้ว <coughs> เพิ่นก็ให้พรเนาะจ้ะ ให้พรแล้วบัดนี้ก็มารับน้ำมนต์จ้ะพี่น้องขา ท่ารับน้ำมนต์ค่ะ สาธุเด้อ งวดนี้ขอให้ลูกถูกรางวัลที่ 1ค่ะ บ่ถูกรางวัลที่ 1ก็ขอให้ลูกถูกรางวัลที่ 2ให้ลูกมีทุนมีรอนได้ทำมาค้าขาย มีโชคมีลาภ วิดหนี้วิดสินพ้นทุกข์พ้นโศกดูแลพ่อแม่ได้อยู่รอดปลอดภัยสาธุ อ้าว บัดนี้ก็มาเริ่มกิจกรรมใส่บาตรพระสงฆ์ค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้มีพระสงฆ์มารับบิณฑบาตทั้งหมด 9 รูปค่ะ ทุกๆคน ใส่บาตรนี่สิเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะคะ แล้วแต่เราสิหามาได้ เป็นหยังก็ได้พี่น้องคะ ใส่บาตรของแห้งจ้ะ
ถ้วยหม้อใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ
เนี่ย ไปเนี่ย เนี่ย นมอ่ะ นมกล่องไหนนี่ เออ นี่ต่อนี่
สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เรียบร้อยเนาะ
เออ บ่มาก็ไปในบ้านก็เนี่ย
ถ้าแล้วเดี๋ยวกิจกรรมนั้นเนี่ยก็คือมอบผ้าห่มนะครับ
เจ้า วันนี้งดในซอย มาตั้งแต่
ก็ซึ่งทาง อสม. เรียนเชิญ ก็ท่าน สท. อยู่เนาะ สท.
จ้า นี่ก็คือกิจกรรมดีๆ ของชุมชนที่เอามาฝากภายในมื้อนี้นะคะ มื้อนี้จบลงแค่นี้ค่ะ กลับเมือนอนแล้วจ้า บ๊ายบาย